โอเค สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง WhatGG นะครับ เนื่องจากมีน้องๆขอเข้ามานะครับ เรื่องเกี่ยวกับให้ผมเล่น Roblox ให้ดูนะครับ ผมก็ได้ลองเล่นแล้วนะ ไอ้ Blox Fruits เนี่ย ก็รู้สึกว่าก็สนุกดีนะครับ ผมก็จะลองเอามันไปทำคอนเทนต์ดูนะอย่างเช่นสุ่มผลปีศาจหรือว่าล่าค่าหัวในอนาคตอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เวลมาได้จะ600แล้ว มันตัน 2,450 แล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ เวลนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์สุ่มผลปีศาจในโลกที่1ไปนะ สัก 50 ผลนะครับ ด้วยเงิน 2M ที่มีเนี่ยแหละ โอเคก็ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ แค่นี้แหละ มาแสดงความคิดเห็นนะครับ คอนเทนต์ต่อไปก็จะเป็นสุ่มผลปีศาจนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ